บันทึกไปละ มันก็ดีอ่ะมันใช้ได้ อันนี้ช่างตรงทำปกติอ่ะ
ใช่ใช่ผมพอดีผมอ่า
YouTube อันนี้ ช่างโต้งก็ทำสักอันนึงดิ YouTube อ่ะเดี๋ยวทำให้เอาอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวถ้าผม
นี่เดี๋ยวผมสร้างให้ แล้วผมก็ช่างโต้งบ้านบาส
ก็นั่นแหละ ผมถ้าผมสนใจผมจะแนะนำอยู่จะขอคำปรึกษาอยู่ถ้าผมอยากทำอะ
เพราะว่าวันนั้นคนไอเนี่ย มาตัดต้นไม้บรรจงอ่ะ ที่ผมอ่ะผมลงแป๊บเดียวนะช็อตสั้นนะคนดูสามพันห้าผมบอกพี่ทำไอ้นี่สิเขาสนใจอยู่เหมือนกันเป็นการโฆษณาที่เขาตัดติดแต่งกิ่งไม้เด็กที่โรงเรียนเนี่ยเขาตัด
ครับ
เพราะบางทีทำงานไปปกติแล้วอันนี้มันเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์ของเราไปด้วย
ครับครับ
จริงอย่างอย่างช่างโต้งอ่ะเออปุ๊บ
มันมันมันก็ทำได้หลายอย่างหลากหลายคือถ้าเราไม่มีใครติดตามนะคือหมายว่า
ใช่ ใช่
เราไม่มีเรื่องอะไรติดตามแน่นอนเราก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆไปหลากหลายหลายอย่างไม่ให้คนเบื่อ
อย่างน้อยก็เก็บข้อมูล
ใช่ข้อมูลจะไม่ให้คนเบื่อไม่ให้คนดูเบื่อไม่ไม่ซ้ำซากคืออย่าให้เขาเบื่อถ้าเขาเบื่อเขาก็จะไม่ดู
ใช่ เยอะ ใช่
ครับ
อย่างผมนี่ เอที่ว่าเป็นพิธีกรผมลงเพื่อดูตัวเองว่าเราพูดผิดพูดถูกยังไงนะแล้วก็ลงเฉยๆไม่นึกว่าเออ วันหนึ่งถ้าเขาค้นเขาว่าพิธีกรงานศพปุ๊บของเราจะไปอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยก็เรียกไอ้ก็เรียกว่า keyword ไง
ครับ
keyword มันจะ รหัสรหัสถ้อยคำอะคำพูดอะมันจะไปอยู่ในนั้นด้วย ดี เนี่ย เนี่ยทำได้ทำได้ทุกอาชีพแหละ แต่
มันก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งพอพอมีรายได้รองจากอาชีพหลักเรา
ใช่
หรืออีกหน่อยถ้าเกิดว่ามันช่องเราใหญ่ขึ้น
ใช่
คนดูมากขึ้นมันก็จะมีรายได้
ใช่
รายได้ก็จะตามมาด้วย
ใช่ ครับผมทดสอบไม้อะ นั่นเอง จริงๆ ทำได้หมดอะช่างซ่อมก็ทำได้ <laughs> ยูทูบเบอร์คุยเรื่องยูทูบเบอร์
มีเรื่องถ่ายให้คนดูอย่าให้อย่าให้เขาเบื่ออย่าให้เขาเบื่ออย่าให้ให้เขาน่าติดตามเขาดูแล้วน่าติดตาม
ใช่ ใช่ เห็นเห็นอ่ะมันจะมีรับรับจ้างคนที่สมัครมาเป็นไอ้ไอ้ creator ไอ้ตัดแต่งวิดีโอเลยคือมันเนี่ยเราไปปกติคุยแต่มันจะมีกล้องสองตัวตัดต่อมีเอฟเฟกต์ไงมันทำให้เรื่องน่าคุยไงอย่างเราตั้งกล้องไว้ตัวเดียวมันก็แค่มันก็บันทึกข้อมูลอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่มันจะมาเล่น YouTube โดยตรงเนี่ย มันจะหาคนตัดต่อวิดีโอสักคนหนึ่ง มาตัดต่อนั่งตัดต่อเลยใส่เอฟเฟกต์มีสองมุมสามมุมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเห็นนะ
ไม่แต่แต่แต่ยูทูบยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยเก่งนะ
นะ
เขาจะมีห้องแบบตัดต่อคลิปของเขาเลย
อ่า
ตัดต่อคลิป
creator
อ่าตัดต่อคลิปเพื่อว่าถ้าถ่ายแบบเรื่อยๆไปเรื่อยมันจะน่าเบื่อไง
อ่า
ตัดต่อคลิปเอาที่ช่วงสำคัญสำคัญอ่ะมามามารวมในคลิปเดียวเพราะว่าเขาให้แปดนาทีใช่ไหมต่อคลิปใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
ต้องแปดนาทีขึ้นไปจะดีมากแต่แต่ถ้าเนื้อนานมากไปก็ไม่ก็ไม่ดี
อ๋อก็ก็มันเยอะไปก็ไม่ดี
มัน อ่าใช่ใช่ครับส่วนใหญ่เขาจะมาแปดนาที
แปดนาทีนะอ๋อนี่ได้ความรู้
แปดนาทีแปดนาทีกว่านั่นแหละ อ่าเขาเขาให้แปดนาที ครับต้องคิดประมาณแปดนาที
อืม อ่า
ครับ อ่าสามนาทีห้านาทีสั้นไปน้อยไปโฆษณาไม่เข้าแปดนาทีนิดๆพอดีถ้าสิบกว่านาทีขึ้นไปถือว่าว่านานไปน่าเบื่อมันยาวไปน่าเบื่อน่าเบื่อ
แปดนาที มีอยู่ ยาวไปนะ บางคนก็ทำเป็นช็อ
ประมาณแปดนาที
ตแปดนาที
ใช่ครับใช่อันนี้คือข้อมูลมาจากพวก
อืม
ช่องใหญ่ๆ
เออ
ผมเข้าไปดูช่องใหญ่
บางทีมันมีไอ้นี่นะนักเล่าเรื่องคือไอ้นี่พูดเก่งผู้หญิงชื่อวิวอะไรน่ะเล่าเล่าเรื่องเก่งมากเลยนะตัดเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่อง ต่างประเทศเรื่องประวัติเออกลายเป็นคนดูเยอะเลยนะเรื่องสงครามทำไมถึงเกิดสงครามเนี่ยยูเครนกับรัสเซียเนี่ย
อ่าอ่าใช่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 ผมเคยผมเคยเคยครับครับอืมใช่ใช่ผมเคยเคยฟังอยู่
นะ วิวไงผู้หญิงอ่ะ โอ้ แค่คนพูดเล่าเรื่องแต่เขาเล่าน่าฟัง
อืม น่าน่าสนใจน่าฟัง
เออน่าสนใจใช่
น่าฟังน่าค้นหาน่าติดตาม
ใช่
ครับ
ใช่เนี่ยอย่างช่างโต้งอ่ะผมเห็นทำได้เลยแต่ว่าทำทำรถอ่ะเราเราเบื้องต้นเราไม่ต้องตัดต่อเราก็ไอ้นี่ไปก่อนตั้งกล้องไว้นะตั้งกล้องไว้แล้วก็เออนี่ถอดอะไรเงี้ย
ไม่ ผมเห็นเขาไม่ไม่ตัดต่อนะเขาจะถ่ายพอเสร็จสักครบแปดนาทีปุ๊บเขาจะเป็นคลิปอีกต่อไป
ใช่ไหม อ่า อ่า อ่า
เรามาดูคลิปต่อไปนะครับว่าทำต้องทำยังไงอะไรเงี้ยสมมติว่า
อ่าอ่า
ทำการ อ่าหาสาเหตุรถ รถสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องถอดเสื้อถอดฝาอย่างเงี้ย
อ่า
พอสักครบแปดนาทีปุ๊บเขาก็จะมาดูให้ได้ติดตามคลิปต่อไปมีคลิปต่อไป
ใช่ใช่
ให้ให้ ให้ให้รอลงอ่ารอชมคลิปต่อไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นคลิปเป็นคลิปเลยคือไม่ไม่ไม่ใช่ต่อต่อครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าเราถ่ายอย่างเช่น
อ่า
อ่าน้องอาทิตย์เป็นดาราอย่างเงี้ย
อ่า
น้องอาทิตย์อยู่ในเรื่องบทกอดเด็กอะไรที่มันเป็นสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ดูดูแล้วน่ารักอย่างเงี้ยก็มาตัดต่อเป็นคลิปเดียวกันอย่างเงี้ย
อ่าอีกอย่างหนึ่งถ้ามันสร้างรายได้ได้แล้วนะเราไปหาคนดังๆยูทูบดังๆ ไปแจมกับเขาเอาชื่อเข้ามาใส่ในชื่อของเราปุ๊บเวลาเขาค้นในคนดังปุ๊บเราจะไปอยู่ในนั้นด้วยเขาเราจะอาศัยแสงเขาไง
ครับ
เอออันนี้อีกอย่างหนึ่งสมมติว่าช่างตรงเป็นยูทูบเบอร์ดังเลย
อืม อ่า
ผมก็พอสร้างรายได้แล้วช่างตรงสร้างได้แล้วผมก็ไปหาช่างตรงอ้าววันนี้มาหาช่างตรง
ครับ
มาดูการซ่อมรถจากช่างตรงปุ๊บ เขาค้นช่างตรงปุ๊บมันจะมาเจอช่องผมด้วยเนี่ยมันจะอาศัยวิวอันนี้อันนี้สำคัญเขาเรียกว่าการเครือข่าย
อืม ไอ้ที่มีไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่มีแฮชแท็กอย่างแฮ
แฮชแท็ก
ชแท็ก
เออ
อ่าแฮชแท็กคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ว่าเพื่อให้คนอยากอยากเข้ามาดูใช่ไหมครับแฮชแท็กคนดังอ่ะแฮชแท็กคนดัง
ช่างตรง เอ อ เออ ใช่ ใช่ เออนะ เนี่ยทดสอบ เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูอ่าเดี๋ยวผมลองอ่าอันนี้บันทึกละผมลองดูนะ เนี่ยมันทำงานอยู่นะเนี่ยสองตัวสมมติว่า
โอ้กล้องกล้องชัดเนาะกล้องชัด
กล้องกล้องชัด
อืมกล้องชัดกล้องชัด
สมมติว่าผมปิดตวงนะมันจะกระพริบอันนี้มันทำงานคือไม่กระพริบนะ
ครับ
ดีมากเลยแต่ Saramonic เนี่ยจริงๆแล้วมันห้าพันกว่านะไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยนะที่มันเหน็บหัวผมไม่เอาแพงอันนี้ผมซื้อจากสั่งจากจีนเลยปึ๊บปิดละเครื่องมันจะกระพริบละอันหนึ่ง เนี่ยพริบละ เนี่ยจากตรงยังทำอยู่ อ่าปิดอีกตัวนะสมมติเราปิดอันนี้ตัวมันจะพริบสองตัว เนี่ยเรามันจะเร่งเสียงได้อันนี้คือราคาผมว่าโอเค